สบายดีทุกคน นี่มันซอง PhonephetDer เนาะ วันนี้จะพามาเบิ่งปลาเบิ่งผลงานเนาะ ผลงานหาปลา นี่ หาปลา เบิ่งว่าได้ปลาอีหยังแหน่ อันนี้มันปลาหาวเนาะนี่ ปลาจาดอันนี้ ปลาจาดปลาหาว นี่ ปลาจาดจะเป็นประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้ อันนี้กับปลายอนเนาะแต่ว่ามัน มันกินเบ็ดแต่ว่ามีมีปลาตัวอื่นมากัดนี่ นี่ ปลายอนเนาะนี่ ไฮไลท์ไฮไลท์ใส่เบ็ด เห็นอย่างทุกคน เห็นอย่างทุกคนนี่ ปลาแข้เนาะทุกคน ใส่เบ็ดได้ ใส่ประมาณสามโลตัวนี้ ปลาแข้ มันมานแต่เศร้าใส่เบ็ดยามเบ็ดได้ ตัวที่ตัวที่หนึ่งอันนี้ตัวที่สองเป็นตัวน้อยตัวนี้ ใส่เบ็ดเบ็ดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจับมาให้ทุกคนเบิ่ง นี่ทุกคน ตัวนี้ประมาณ หกเจ็ดขีดนี่แหละเจ็ดแปดขีดนี่แหละประมาณนี้ตัวนี้ ตัวน้อยบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ใส่เบ็ดได้ทุกคนนี่ เบ็ด นี่ทุกคนใส่เบ็ด ใส่ในแม่น้ำนี่แหละ นี่คือผลงานเนาะทางใส่เบ็ดและใส่มองนะ อันนี้ปลาแข้นี่ ประมาณหกเจ็ดขีดนี่แหละตัวนี้ ใส่เบ็ดเนาะเบ็ดประมาณนี้เบ็ด เอาเนื้อจีนายตาม อันนี้เป็นปลาย้อนตัวนี้ ปลาจาดอันนี้ นี่ก็ปลาแข้น้อย อันนี้มันปลาหาว ปากใหญ่ๆ อ่าแล้วก็ปลาปากบ่อันนี้ปลาปากหรือว่าปลาตะเพียนอิหยังกับภาษาคนไทยเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นปลาปากนะบ้านข้อยเอิ้นปลาปากนี่ประมาณนี้แล้วอันนี้ปลาพกอันนี้แล้วอันนี้ปลาพกเนาะบ้านข้อยปลาพกอ่ามีปลาอย่างนี้อีกส่วนหลายมีแต่ปลาจาดนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งปลาอันนี้นะอันนี้บ้านคนปลาอหย่างอันนี้แล้วก็บ่ฮู้ชื่อกันปลาอหย่างนี้เป็นประมาณนี้เอิ้นปลาอหย่างนี่เหยื่อจีนายตามเลยจีนายมาทุกคนจีนายอันนี้เป็นเหยื่อเหยื่อเบ็ดอันนี้ก็มองยุ่งเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเนาะผลงานอันนี้อันนี้ปลาแข้นะปลาแข้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้เดี๋ยวทุกคนนี่ทุกคนตัวนี้ง่ายกว่าหมูตัวนี้ประมาณสามโลดูภาพบรรยากาศใช่แม่น้ำนี่แหละทุกคนสำหรับปีนี้กับเบ็ดเท่านี้นะทุกคน